Way โอบัดไปบันิตในละคนดูไม่ดีเฮ้
ในวันทอนพัน
เอราวัณพันตี
Jingle bell jingle bell jingle all the way
เย้
โอบัดเฮ้ย เบลพ่อเบลแม่มึงบอกเซ็งขึ้นดิ
4,000 คนดูแล้ว
มึงคิดว่าพวกกู happy กับมึงบ่พวกกูอายคนน่ะ
เอามี energy หน่อยมี energy หน่อยเนี่ย
เอเนจีกูเบิร์ดตั้งแต่เที่ยงคืนเนี่ย
ลากไฟไม่ให้นั่นแต่เที่ยง
อ๋อนี่ไงก็ให้ของเป็นรางวัลแล้วนี่ไงก็กินกันอย่างอร่อยอร่อยนี่ไง เดี๋ยวพาไปกินหมูกระทะเลยอะ แต่เปิดตะกร้าให้หน่อยได้ไหม
โอ้ หมูกระทะเลยบ่
เอาได้ไหมทำได้ไหมทำพรุ่งนี้ได้ไหม
หมูกระทะเลยบ่
อ่า
มึงคิดว่ากูอยากแดกบ่
เอาเขาจะเถียงดิ
พูดดีๆพูดไม่พอเลย
มึงคิดว่ากูอยากแดกบ่ครับ
กินไหมล่ะ
กิน
โอ้
อาหารเปียกแมวเหรอครับ
มึงยังพูดดูดีนะ บักปอบเนี่ยว่ากี่หมู
ตอนแรกเลื่อนผ่านตอนนี้ต้องย้อนกลับมาดู
เฮ้ยหามาเปิดตะกร้าดิ
Jingle bell jingle bell jingle all the way
เอาวัดได้วันนี้จะไป
ในวันโลพิ
วันนอนมาวันนี้เฮ้
เดี๋ยวนะคะหาก่อนมันเปิดได้ไหม
ห่ามกูตี เฮ้ย5,000แล้ว
5,300 กว่าดูครับเฮ้
เปิดตะกร้าป่ะนี่
เปิด
เปิดตะกร้าให้พี่หน่อย
8,000ไหนปะ
บ่เปิด
มือหนึ่งเท่าไหร่ไหลสดจากหลอบมันอีกสามรอบเลย
ถามดอก
เอา 6,000 6,000ยังเปิด
อ๋อ
6,000ยังเปิดได้ปะ
บ่10,000กูยังเปิด
บ่ได้ใครดอก
กูพูดจริงด้วย
บ่พ่อได้ดอกค่าอย่างท่อน
มึงรู้ว่าเป็นยัง
Jingle bell jingle bell jingle all the way
ครับ
ได้แล้ว
โอบันมา
โอ้ย
อีก ไม่เกิน2
ไม่
นาทีตะกร้าจะขึ้น
จะขึ้น10,000
6,000ละลองเพลงแบบ
10,000
ลองเพลงแบบ
ก็เขาคุยแล้วว่าจะขึ้นเลย ไม่อยากพักผ่อนบ้างเลยเหรอจะไลฟ์ไปถึง10,000จริงเหรอ
สลามเพลงแบบ โยไป
10,000
แล้วถ้ามัน
ตายตา
9.9 แล้วมันก็ลงมาล่ะ 9,900 แล้วลงมาไม่ถึงหมื่นสักทีสิ
เฮ้ยมีคนบอกว่าไหววันมันเกิดอะไรเนี่ย
เธอก็จะไม่ได้
7,000พี่7,000
ไหววันมันเกิดให้เขาเนี่ย
อีก 2 นาทีตะกร้าจะมาค่ะ
One two three ไปพระฤาษีพระฤาษีนางดำยามา
อีก 2 นาทีตะกร้าจะมานะคะ
ไปเลย ไปผู้เดียวเลย โอ้ยทำวงการซึมเสียนี่คนทำวงการซึมเสีย
จะว่าพอจังสันได้เหรอลูก
ตาต้าเปิดกี่ตะกร้า
เอ้าบอกฉันนี่
เฮ้ยจะเอิ้นกันบักดินี่วงการซึมเสีย
มึงคือจังไง
ปักตะกร้ายังไม่ได้ปักเลยค่ะเดี๋ยวอีกประมาณ
มึงคือ จังตอนนี้
ถ้างั้นเขาปักให้เองนะ
มึงคืออีหลีบอกคืออีหลีบอก
คืออย่าง
คือบอลเลสีอีหลี มึงคือบอลเลสีอีหลี
ได้
อยู่สารคาม
ทุกคนตะกร้ายังไม่ขึ้นนะคะ
อย่างวะ
อีกสักแป๊บนึง
เอาบอกแค่นี้ก็คือใคร
คือพูดเลย
เฮ้ยจะ7,000แล้วจะ7,000แล้ว7,000 แล้ว
7,000 ไม่จะพูดให้ฟังก่อน 7,000 คนดู 7,200 คนดู 7,300 พวกผมไม่ได้เปิดตะกร้ามา3วันแล้ว
สอง
3หรือ2
สอง
สองอันนี้วันที่ 3 เนี่ย
เนี่ยบวกแล้วเราอ่ะ
ไม่ใช่3หรือ2
สอง
ขอของขวัญนะครับ
เราเปิดล่าสุดวันไหน
วัน ก็วันที่
วันที่5
วันนี้วันที่ 8
วัน นี้วันที่ 7 ก็ยังว่า
7 แล้ว
7.7 มันจะมา8 อะไร
เขาต้องนับสิ
โอเค
5 6 7นี่3มือ
5 6 7
เปิดเดี๋ยวนี้
นับนี่ 5 6 7
ทุกคน กิฟบอกหลังบ้านไปแล้วเนาะ
นะโม ตัสสะตอนไหน <coughs> Happy birthday to you
ปักค่ะปักตะกร้าเราต้องปักเหรอ
Happy birthday
ตอนนี้พวกกูแค่ตัวประกอบแต่มึงคือจะโคตรดีไม่เกี่ยวกับ
มาแล้วตะกร้ามาแล้ว
ตะกร้ามาแล้ว
ตะกร้ามาแล้ว
ซื้อเนี่ยซื้อเนี่ยซื้อเนี่ย
ใครที่ไม่เคยได้ทานเลยใครที่ไม่เคยได้กินเลยคุกกี้ชายสันติ ไล่นี่เท่านั้น ไล่นี่เท่านั้นครับไม่มีทางได้กินที่อื่นถ้ากินที่อื่นคือมิจจี้จังอย่างเดียวเลย
เราจะเปิดตะกร้าแค่ในไลฟ์
เราจะเปิดตะกร้าแค่กี่นาที
5 นาทีค่ะ
5 นาทีพอ
วันนี้เปิด77บ้านนะคะ
77 หลัง
70ไม่ใช่77 ชิ้น
77 ชิ้นใครอยากได้ก็ได้เป็น 7.7 ใครอยากได้ก็กดเอาใครที่ไม่เคยได้ทานเลย 7,900 คนดู 8,000 แล้ว 8,000 แล้ว 8,000 แล้ว 8,000 ไป ยังไม่ 8,000 ล้อเล่น
ไอ้ควายเอ้ย
เอาแล้วระฆังกับความรู้สึก
8,000
7,000แล้วเดี๋ยว 7,000อยู่ 7,000อยู่
เอาเดี๋ยว
อะไร
มาลองเพลงแง้มลองเพลงคนดูคนแง้มลองเพลงคนดูคน
โอ๊ยยังไม่ 8,000
มา
ใส่หมวด
ไปเขาเป็นฤาษีเขาลองเพลงแบบตรงๆบ่ได้มันจะมีสำเนียงมีทำนอง
ทุกคนตะกร้ามาแค่5 นาทีนะคะ5นาที
เอาละ
มีบทกล่าวบทก่อนมีเฮ็ดให้ตาม
นะ ตะกร้ามาแค่5นาทีนะคะ
มา
เอา
8,000แล้ว8,000แล้ว
8,000
เจ้าของปิดหูได้
มึงสั่นไหนพวกกูสนั่น
เขาต้องไปเอาที่อุดหูมาอุดนั่นนี่
เอา
เอา
เฮ้ยแต่เขาชอบไงมันมี energy
โอเคมา 8,000 คนดูครับ ขอบอกตรงนี้เลยว่า ทำไมเราถึงเปิดเพราะเมื่อกี้ไปหน้าร้านแล้วรู้สึกว่าหลายคนนั้น
ไม่ค่ะ
ไม่กล้าเดินมาซื้อ ไม่กล้าเดินมาซื้อ อายคนครับ เพราะอะไรรู้ไหม
ตะกร้ามันลง
ผมอาจจะเสียงดังนี่ฉันเนี่ยกำลังไล่แล้วกันฉันเนี่ยกำลังไล่ออกส้มกินแบบ
ทุกคนตะกร้ามาแค่5นาทีนะคะตะกร้ามาแค่5นาที ส่วนอะไรนะ
เอาเลยมาเพลงฝรั่งเพลงฝรั่งเพลงฝรั่ง
เป็นฝรั่ง
อียาเฮ อียาเฮ สองเบิ่งอยู่เด้อ
ลือสี
ลือสิลือสิลือสิลางเดียเฮ
เอาอันนี้เขาสิมีอันนี้เขาอยู่นี่
ตะกร้าลง 20:35 นะคะตะกร้าลง
เขามีบทสวดเขาอยู่นี่
20:35 นาทีนะคะอีก3 นาทีนะ
รีบบอกเลย
3 นาที
ทุกคน
ฤาษีฤาษีไป
เปียะค่ะอยากกินเปียะ
อีก3 นาที
มึงเห็นมันอีหยังเนี่ย
อีก3นาทีตะกร้าลงนะคะ
กูสิเปียมึงเลยนี่
อีก3เฮ้ยมีคนกดดูไบได้319แปลว่าได้คูปองนะนี่ TikTok
คูปองอีกแล้ว I love คูปอง I love TikTok I love TikTok
TikTok ให้ ไม่ วันนี้ 7.7 มันอาจจะมีโปรทุกคนลองกดดูนะใครยังไม่เคยลองชิมนะวันนี้มีคูปอง
ใครได้ราคาเท่าไหร่ครับคอมเมนต์หน่อยครับตอนนี้เลยตอนนี้ใครได้ราคาเท่าไหร่คอมเมนต์หน่อยครับ
เฮ้ยมีเด็ก
ไป
มาดู
ไป
มาดูอะไรไปไหนมาดูอะไรคะหนูดูฤาษีเหรอหนูดูฤาษี
ไป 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 ให้เนาะ
หนูกลัวฤาษี
324
เป็นตะยานตรงนี้ลงครับวันนี้
ทุกคน
ได้20 บาท
อีก2นาทีตะกร้าจะไปนะคะอีก2นาทีตะกร้าจะไป
โอ้โห
ขอบคุณครับ
ให้ตายเถอะเจ้าคุณลุนช่อง
อุ้ยมันฮอต 7 7 7 9 796แล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
กดเข้าไปตอนนี้แล้วดูซิว่าคุณได้ราคาเท่าไหร่กดเข้าไปเลย
ฮะ อุ้ย
ขอบคุณครับ
ทุกคนมันยังกดได้อยู่นะเขากด
ที่พวกเรากำลังทานอยู่นี่นั่นคือช็อกโก
แลกดูไบ
ช็อกโก
ช็อกดูไบ
แลต ที่แฟบ
กินตั้งนานไม่รู้หรอ
ช็อกดูไบ
ฉันจะทานโต
ทุกคนครับอีก2นาทีตะกร้าลงนะ
ลงเด้อลงเด้อ
99 99ยังไม่มีนะขนา
จะขึ้นจะขึ้นจะขึ้น
อย่าขึ้นอย่าขึ้นลงนะ
ดเล็กขนาดเล็กมาขนาดเล็กอาจจะมีในอนาคตนะ
ขนาดเล็กอาจจะมีในอนาคตครับแต่เดี๋ยวนี้นะครับรอก่อนใจเย็นขออนุญาตทำแบบนี้ให้มันนิ่งไป
ใช่ มีแค่ 2 ขนาด
เขาเรียกว่า
ก่อนนิ่งในที่นี้คือ
สูตรนิ่งไม่น่า
พวกผมเพิ่งทำพวกผมเพิ่งทำนะ
เป็น
พวก
ฮะ
อันนี้ก็
ผมเพิ่ง ทำเป็น
เป็นคุกกี้แสดงฐานะ
ต้องเตดูดนิ้วเป็นตาแซบเนาะ
ได้ครับอย่าด่ามาเด้อ
อย่าด่ามาเด้อเฮ็ดกินเอง
เฮ็ดกินเอง
ถ้าเฮ็ดให้ขายกับผมกับอันนี้อยู่
อีกแบบนี้นะคะ น่าอร่อยมากเลยค่ะดูจากหน้าพวกพี่
ใส่เบิดน้ำเหล้าอยู่แหละไปมึงแล้ว
เอ้า โอเคทุกคนอีก1นาทีตะกร้าจะไปนะคะอีก1นาทีตะกร้าจะไปใครที่เพิ่งเข้ามานะคะตอนนี้มีตะกร้าให้กดอยู่นะคะอีกแค่1นาทีตะกร้าจะไปแล้ว
เนี่ยครับผม
ไปแล้วครับ
เป็นตะกร้าคุกกี้นะคะคุกกี้พาย
ชื่อ ไปเสริมดวงเสริมโซ่
ที่น้องกำลังกินอยู่ตอนนี้เลย
เป็นคุกกี้เสริมบารมี
ลด 10% ส่วนใหญ่ที่เด้งขึ้นมาเนี่ย
กี่กรัม
คุกกี้สะเดาะเคราะห์
มีทำไมทุก คนจะชอบถามว่ากี่กรัมเนาะ
คุกกี้หนุนดวงเสริมดวง
เนี่ย ตอนนี้น่าจะเหลือ 3นิ้วแล้ว
ทำอะไรคะกินคุกกี้ให้ดูค่ะกินคุกกี้ให้ดู กินคุกกี้ให้ดูนะคะ
อยากดูดนิ้วโอ้ย
น้องเหนื่อยวันนี้น้องทำไม่ไหวแล้วนะคะก็เลยให้น้องกิน
เดี๋ยวบไหวแล้วครับ
มือยังเฮ็ด
พรุ่งนี้
มืออื่นเดี๋ยวไม่เห็นในเบิ้งแล้วกัน
ก็จะมาทำออเดอร์ที่ค้างลูกค้าอยู่นะคะ แล้วก็ของวันนี้ด้วยที่ลูกค้าสั่งมา
ได้เลยครับพี่กิบเขารักเธอ
อ๋อเป็นฤาษีอยู่ไหมฮะที่ดาดมัน
เขาบอกว่าปลาหมึกโลละเท่าไหร่ไหนปลาหมึก
มา
ผมรู้สึกว่า
นี่อยู่นี่ กูพร้อมเสิร์ฟเนี่ยมาบอกใกล้ๆกูนี่
เออไปฮื้อ
ตอนนี้ตะกร้าไปแล้วนะคะตะกร้าไปแล้ว
ลาก่อน
บ๊ายบาย
เรียบร้อยตะกร้าไปแล้ว
ขอบพระคุณทุกคนครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณทุกคนนะครับก็เปิดแค่นี้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากได้ทานก็ไม่ได้แล้วครับ จริงๆครับจริงๆเราเปิดแค่วันละ1ครั้งนะครับแล้วก็ ไม่ทันค่ะคืออย่างครับอย่าบอกสิครับอย่าบอกสิครับ
นิสัย อันนี้นิสัยตัวผ้าบาปตัวฤาษีบาป
อย่าบอกสิครับ คุณอย่าบอก
ทุกคนตะกร้าไปแล้วนะ
เปียอร่อยมากค่ะ
รอจัดมื้อทำประมาณ1-2 วันแล้วก็หลังนั้นก็จัดส่งค่ะประมาณไม่เกิน 5 วันประมาณไม่เกิน5วันได้รับของนะคะ
ถูกต้องแมนครับ ไม่ทันจริงๆค่ะเพิ่งมา
อ้าวเปิดอีกรอบ
เออใส่สุนีไปกินหมูกระทะปะ
คืออยู่ได้เหรอน้อง คืออยู่ได้เหรอ คน
想什么是我这样
บอ คืออยู่ได้
มันคือ
บอพวกกูนะพวกปันได
คืออย่างวะ
มึงเปิดเบิ้ง
เป็น
มึงไว้ไงก่อน
ฤาษีสารคาม
มึงเปิดเบิ้งมึงก็รู้กูบ่คิดว่ามึงคือจนกระทั่งกูเบิ้งในกล่องแล้วกู
ตอนนี้ตะกร้าไปแล้วนะคะทุกคนเอาไม่ทัน มีคนที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยเหรอเพิ่งมาอ๋อทำไมมีคนเพิ่งมาด้วยอ้าวเพิ่งมาว่างั้น
เอา
ชูสุกจังไหน
เพิ่งเปิดไปเองนะเพิ่งตะกร้าเพิ่งลงไปเมื่อ1 นาทีที่แล้วเองค่ะ
เอาใหม่ค่ะเนี่ยคุณเวลไฟเนี่ยอย่างคุณอย่าง
เห็นบ่
ไม่ทัน2 คน
พ่อเขาปิดแล้วก็ว่านั่นว่านี่เด้ พ่อตอนมีบกดประสั่ง นี่
ไม่ทันจริงๆใช่ไหมครับอ่ะขอคนไม่เล่นนะอย่าปั่นนะครับใครไม่ทันครับคอมเมนต์ให้ดูหน่อยถ้าเกิน20เดี๋ยวเปิดให้ใหม่อีกสัก
เดี๋ยวดูก่อนดูยอดก่อนถ้ายอด
5 นาที
ไม่ถึง77ค่อยเปิดถ้ายอดมันเกินก็ไม่เปิดแล้ว
เหรอ ขอดูหน่อยครับ
มึงปั่นเอาเด้อ
ขอดูหน่อยครับ
ทำไม่ทันเด้อ
ไว้ ช่วยกันที่พี่
โมเดล
ช่วยกันที่10พี่
ตอนนี้เรายังไม่โดนเรื่องแบบว่าส่งช้าไง
10พี่ ในฐานะที่เฮาเป็นคนอาจารย์เดียวกันศิษย์พี่ก็ช่วยกัน
ทำไมมีคน
ลูกศิษย์ผู้ใดนี่
นะพี่
สั่งได้อยู่
ลูกศิษย์ผู้ใดนี่
ลูกศิษย์เจ้าเด้อาจารย์
เปิดตะกร้าไม่ทัน
ลูกศิษย์เจ้าเด้
ไม่ทันค่ะเพิ่งมาแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวกิ๊บดูให้ก่อนว่าเราสามารถทำส่งลูกค้าทันไหม
น้องใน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 
ถ้าทำทันแล้วเดี๋ยวเปิดให้นะคะเดี๋ยวกิ๊บขอดูกับหลังบ้านแป๊บนึงก่อน
เฮ็ดหยังอยู่นี่
ไม่ทันค่ะ
เพราะว่าน้องเพิ่งแบบพักจากการถ่ายหนังอีกคนนึงก็พักจากการกำกับ
อ๋อ เดี๋ยว
2-3 วันนี้ก็จะมาปั้นขนมช่วยกันค่ะ ก็เลยมาเปิดตะกร้าวันนี้แหละ
เช็ดกล้องก่อนค่ะ เดี๋ยวกูเบิ่งดิคันเช็ดแล้วบ่มีหยังเปื้อน
นี่มันม ผมชัดขึ้นเลยเหรอ
ชัวร์บ่
โอ้ยชัดเออคุณว่าหมอเข้ากล้อง
มิสเตอร์บีนมึงเห็นเมื่อกี้มึงมิสเตอร์บีนแล้วเมื่อกี้มึงเห็นหนาเมื่อกี้มึงเห็นหนาเมื่อกี้
เฮ็ดจังได เฮ้ย เฮ้ย
มิสเตอร์บีน
เฮ้ย กูเจอหน้านี่มึงกูรู้เลย เดี๋ยวเอาไหม
มิสเตอร์บีนเลยอ่ะ
ทุกคนใครไม่ทันตะกร้าบ้างพิมพ์มาบอกหน่อยว่าไม่ทันกิจะได้รู้ให้
เฮ้ย ใครอ่ะโอเคมาขอคนมาเล่นครับพี่น้องครับเหมือนจริงเอา ขอคนไม่เล่นครับ 4,200 คนดูใครไม่ทันจริงๆพิมพ์มาหน่อยครับเพราะว่าออเดอร์ยังไม่ครบ77ครับ ออเดอร์ไม่ถึง 77
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน รับ
ไม่ทันจ้าบอท่านจ้า
อีกรอบนึงอีกรอบนึงครับ
อ่ะอีกรอบ
เดี๋ยวรอคนก่อนได้ไหมสักแป๊บนึงจะได้เปิดครั้งเดียวเลย
เติมพลัง โอเค
ผมขอ
ใครรอใครรอไม่รอครับใครรอไม่รอ
ใครรอเม้นรอใครรอเม้นรอมา
ใครรอไม่รอ
ปิ้ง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 ใครรอเม้นรอ
ใครรอไม่รอใครรอ
ใครรอเม้นรอ
ใครรอไม่รอ
อยากสิบอกครับพ่อแม่พี่น้องครับทุกผู้ทุกคนว่าเฮ้าบ่ได้เปิดขายทั่วไปเพราะหยังเราจะขายเฉพาะเวลาเราขึ้นอะไร
ขึ้นไลฟ์
ถูกต้องครับ
รอดิเป็นคนรอรอ
ใครที่ไม่เคยได้ทาน ใครที่อยากลองทานดู ไปดูรีวิวก่อน
ผู้ใดอยากสะดอคอ
ไม่ต้องตัดสินใจก็ได้ แต่ไปดูอะไรก่อน
ไปดู
ไปดูรีวิวในตะกร้า
รีวิวก่อนรอ คนรอเกิน
คลิปในรีวิวคลิปในรีวิวกับอะไร
ไปดูนะครับ หลายคนกำลังคิดอยู่จังเสียบ่อยากให้คิดหลายเพราะอย่างเพราะนี่คือของกินตามฤดูกาลใส่คำนี้ดีกว่า
ช่วงนี้ซุก
ถูกต้องช่วงนี้มันสุกแล้วมันออกมาเป็น
เรามันจี
น้องพ่อ น้องพ่อน้อง นะครับ
หนวดมึงขู่อันนี้มัน
โอ้ย
อย่าด่ากันสิพี่ เข้าอาจารย์เดียวกันเด้ จะมาด่ากันจังไหน
อันนี้เป็นแบบนี้
เออ โอ้ยอีหลีครับพี่น้องครับ เนื่องจากส่วนลดหลายครับพี่น้องครับ คนก็ได้กดเข่ากดออก ถ้าอาจสิเดือกกว่านี้ ถ้าสิเดือกกว่านี้ครับ แต่ว่ายังบ่เต็มจริง
อาจจะเพราะวันนี้เราไลฟ์ 7.7 ด้วย คนไลฟ์เยอะ
ใช่
คน
7.7คนหลายหลายเออ7.7คนหลายหลายแห้งครับพี่น้องครับ
เจ้าจะดูด
เอาสิ4,000 คน 4,000 คน
จะเปิดเลยเหรอ
บอ4,000 คน
ไม่มีตะกร้าเลยค่ะ
บอมีตะกร้าครับอย่าฝ่าใจเย็นครับ 4,100 คนดู ผมขอก่อนกดหัวใจรัวๆก่อนกดหัวใจรัวๆอ้าวเคาะหน้าจอรัวๆเคาะหน้าจอรัวๆขอสัก534,000ใจ
ตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ
277,000 ใจ
ขอใจครับขอใจครับ
ขอหัวใจนะครับขอหัวใจนะครับ
ทำหน้าคึมๆเลย
มาเฮ้ยลองเพลงหน่อยจังหวะลองเพลงคนเบิงไหลตลอดเลยมา
Jingle bell jingle bell
Jingle all the way โอ้วัดไป
เย็ดโยนายวันทอดโอเป็นเบ
เฮ้ Jingle bell ขึ้นมาอร่อยหนึ่งเบ Jingle all the way โอ้วัดไปวิตามาละว่าว่าว่าบัวดี
แดดทิ้งเป็น จะวันนอนโอเป็นเบ วันที่เธอเป็นเบ What in the bay It's the window body It's the thing with somebody อันนั้นเราบอกว่าเฮ้เฮ้จัดจัดจัดดีไป Jingle bell jingle bell jingle all the way เอ้าโอ้บัดบาเย็ดเจอนาจะวันทอดโอเป็นเบ
เฮ้
ร้านบอกว่าเหมือนมีสวนสัตว์อยู่ในบ้านอยู่ใน
เฮ้ เฮ้
เฮ้ เฮ้ เอาเพลงใหม่เพลงใหม่
เอ้าสีบายสีมาสีแดนไหม ไป
เอาเพลงฝรั่งเพลงฝรั่งเกี่ยวกับเซนตาคลอส
อ๋อเซนตาคลอสเซนตาคลอสเซนตาคลอสไม่เพลงอย่างแน่
เพลงอย่างนอกจากไอ้
วี
ที่จะเป็นเรื่อง Merry Christmas
บีคิสเซเว่นเลสมัส
วีมิดเนี่ย
ตอนฟังหน่อยๆไปฟังอยู่ใส่
ฟังอยู่กับเซนตาคลอสเลยเซนตาคลอสหลอกกันฟังเลยเออเอามัดหนักยังมัดหนาบ้านเนี่ย
เขาใส่กูสิตามเวอร์ชัน
เดี๋ยวคนครบ 5,000 จะ
คนครบ 5,000 ขออนุญาตเปิดตะกร้า คนครบ 5,000 ขออนุญาตเปิดตะกร้าครับ
บิวบิสซิเวเลสมิสมัดดูบิสเลเบลสมัดดู
Wish you a Merry Christmas
in the one horse PC
We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas
วันเพลงเดือน12 ได้ปะ
We wish you
วันเพลงเดือน12
เอออันนี้จะเขาได้นะ
ฟังเพลง
เรื่องเสียสอง
น้ำละของเต็มใจ
เราทั้งหลายหนังที่จะมีไหมเดี๋ยวพวกเราไม่อ่านเดิน คนกำลังนั่งคนเห็นหนังที่จะมีมา อ่ะหวังเพลงเรื่องเสียสองน้ำสองเต็มอะไร เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคน เห็นไหมเห็นไหมคนละ เห็นไหมเห็นไหม
มันคืออีหลีมันคืออีหลี
หวังเพลงเรื่องสิบสอง
น้ำตะลองเตงตาลิง
เราทั้งหลาย
ชายหญิงสนุกกันจริงลองลอยกระทง
เออกดหนาลงกดหนาลง
ทำไมคนมันหายอ่ะ
โอ้คนคือเสียมา เขากำลังต่อสู้กับเจ้าใหญ่อยู่เป็นวะ อ่ะมา
น่าจะคิดว่านะคะตอนเนี้ย เพราะว่ามันเป็นจุดเจ็ดจุดเจ็ดอะ
7.7อย่าไปแพ้เขาไม่มีทางแพ้บอลกิฟสันกระดิ่งกิฟสันกระดิ่ง เขาไม่มีทางแพ้4,200 คนดู4-5,000 คนเลย เอาเลย
ป้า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 ขอแถว
เอามึงเรียนขับไหนต่อไปมึงเรียนขับไหน
ขับกลับ
เออ
ที่ว่าขับเกือบ
ตกเองตกเอง
อันนี้รู้จริงรู้จริง
รู้จริงรู้จริงที่ว่าขับเกือบขับกลับ
ไอ้ปักตะกร้าเนี่ยโอเคสิขายอยู่บ่ฮอด5,000อยู่บ่ดันจังไหนก็บ่ขึ้นมา
4,500 4,500
4,500ขออีก300คนสิเปิดตะกร้าให้คนสิถ่าเอาอีก
อีก 5 นาทีเปิด
หาหน้าที่เปิดตะกร้ามาผลงานเพลงแรกจากชาเน่ มาส่งบักละมา
บูเป็นซีมินิอาชมให้เรื่องราวของเรา แต่ว่ามัน
เป็นใครที่เพิ่งเข้ามาและทำให้เธอนั้นลืมเรื่องราวของเราที่ผ่านกันมา ไม่ง่ายได้ Yeah ฉันก็ไม่รู้มีอะไรกีดกันเขาไม่รู้เรื่องของคุยสวรรค์ในทำให้ฉันไม่สามารถจะพบกับเธอเธอไม่ไม่คิดเคยเป็นเดิม
เก็บเบอร์
ความรักที่เคยศรัทธา
ไหวไหมชา
จะไม่เคยจะมา
ให้
ฉันยังอยากให้เธอได้กลับมา
ดูดเพื่อนดูดเพื่อน
แล้วก็ดูดโป๊ะ
เขาถามว่า อะไรดนใจให้มาเจอกัน
กวาดข้าวกวาดของกวาดเงินกวาดทองน้ำประโจทย์โพะนี่จะหัวเธอจะกวนตีน
แล้วก็ตบพวก ตบแห้งตบแห้ง
ค่ะอีก5 นาทีตะกร้ามานะคะ
อีก5 นาทีตะกร้ามาครับกดใจรัวๆขอแน่4,000 คนกดใจรัว
อีก5 นาทีรวมจับคนหน้าหนึ่งนายอีก5 นาทีรวมจับคนหน้าหนึ่งนาย
ๆวันไหน
คนไหนคนจับจับจับพระฤาษีอันไหนว่าไรคนพระฤาษีพระฤาษีคนไหนว่าไรคนพระฤาษีแล้วพระฤาษี
คนไหนคนไรเฮ้ย
อะไร ลุกวิ่งหมอบมีในกหารอดทน
อย่าบอกอย่าบอกเป็นไงเขาบอกอยู่
5 นาทีตะกร้ามานะคะ
5 นาทีตะกร้ามาครับตอนนี้เหลือกี่นาทีแล้วครับพี่กิฟต์เหลือกี่นาทีแล้วครับคนรอตะกร้าตะกร้าล่ะคะตะกร้าล่ะคะคนกำลังคอมเมนต์ตามตะกร้าอยู่ 4,100 คนดูแล้วครับชาแนล 4,100 คนดูแล้วครับ
กำลังตามให้นะคะเดี๋ยวดูให้ว่าตะกร้าจะขึ้นกี่โมง
อย่างที่บอกกันพี่น้องครับบ่ได้ตัวบ่มีขายอยู่ใสขันไผเห็นลิงนั่นคือมีจี อย่าไปกดเด็ดขาดการที่คุณจะได้ทานคุกกี้ชายสันติคุณต้องกดตะกร้าจากที่ไหน
เท่านั้น
ไลฟ์สดเท่านั้น
อาจจะมีบ้างที่ตะกร้ามันเขาเรียกว่าอะไรโดนยกเลิก
ตะกร้าโดนยกเลิกก็มีบ้างแล้วมันก็จะเหลือนะครับแต่เราเปิดสต็อกครั้งละวันนี้พิเศษนะครับ โปรโมชั่น กูกระล้วนของกูเป็นเด้ กูล้วนปกติเขาเปิด20ถึง50ออเดอร์เมื่อนี้ขออนุญาต 7.7 เขาเปิดไปแล้วนะครับ
77
เขาเปิดไปแล้วนะครับ
77
เขาเปิดไปแล้วนะครับ
77 77
เขาเปิดไปแล้วนะครับ
77
4,400 คนดูแล้ว
ตะกร้าจะขึ้น
4,400 คน
สองทุ่ม48นะคะอีก1 นาที
1 นาทีครับ1 นาทีเตรียมตัวกดให้ดี เตรียมตัวกดให้ดีครับแสบคือขนมเปียะบ่ครับ
เขาบอกว่าเราฮออุ้มลุมให้ฟังหน่อย
เอ้า
หออุ้มลุมเอ้าหออุ้มลุมหออุ้มลุมเอ้าหออุ้มลุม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 เอ้าหออุ้มลุม
เอ้า
มีหลุมบ่เอ้าหลายแท่บ่เอ้าหลุมจอจอเอ้ามีหลายหลุมเอ้ามีหลุมน้อยเอ้ามีหลุมใหญ่เอ้ารถแล่นไปเอ้าตกแต่หลุมรถน้อยรถใหญ่กระตกแต่หลุมเป่าไปเป่ามากระตกแต่หลุม ฝนตกมานับกะหกแน่หลุมบ้านของบ่อตรงมีเท่าหลุม
อุ้มลุมพ่ออุ้มลุมพ่อ
บุญเอ้าหออุ้มลุมเอ้า
หออุ้มหลุมเอ้า
อุ้มลุมพ่ออุ้มลุมตาบะฮุง
หออุ้มลุมเอ้าหออุ้มลุม
ตาบะฮุง
หออุ้มลุมเอ้าหออุ้มลุมเอ้าหออุ้มลุม
ตาบะฮุงโย ตาบะฮุงโย ตาบะฮุงโย
ตำบัก
มาแล้วตะกร้ามาแล้ว
ตะกร้ามาแล้ว กดเลย กดเลยครับ 4,900 คนดูกดตะกร้าเดี๋ยวนี้เลยหลังจากนี้ไปผมไม่รู้จะอีกกี่ปีกี่ชาติท่านจะได้ทานคุกกี้ใช่
เตะ
ใช่
สันติ
ใช่
สันติ
ติ
ติชา
ตาบะฮุงโย ตาบะฮุงโย
ตำบักหุงโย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 
ตะบะหุงโย ตะบะหุงโยโย
ตะกร้ามาแล้วทุกคน
ตำบักหุงโยตำบักหุงโยตำบักหุงโย
ตะบะ ตะบะหุงโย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 
โยโย ขั้นตอน
ตอนแรกขั้นตอนแรกขั้นตอน
ขั้นตอน ใส่ยังนะ
ใส่แป้งลงไปใส่แป้งลงไปใส่ไข่ลงไปใส่แป้งลงไปใส่ไข่ลงไปน้ำตาลลงไป
ใส่แป้งลงไป เอ้า ใส่ไข่ลงไปเอ้า ใส่
นวดนวดนวดให้เข้า
เออ
แล้วมันก็ คุกกี้โย
คุกกี้โย
คุกกี้โยคุกกี้โย
คุกกี้โยคุกกี้โยคุกกี้โย
คุกกี้โยคุกกี้โย
ตายปวดโดนคุกกี้
เอา บ่เป็นหยังบ่ได้ขายมากดตะกร้า กดตะกร้า
ตะกร้า ขึ้นเท่าไหร่นะ
กดตะกร้าเลย
48 48 49 5
เปิดกี่นาทีเนี่ย
5 นาทีตะกร้าจะลง 2 ทุ่ม
5 นาทีตะกร้าลงแล้วนะครับ
52 นาทีตะกร้าลงนะคะ
มาคือเฮียจินแท้
โอ้ 53 นาที2ทุ่ม53 นาทีตะกร้าลงนะคะอีก
2 ทุ่ม 53 นาทีตะกร้าลงนะครับพี่น้องครับมา
4 นาทีตะกร้าลงแล้วน้องก็อาจจะต้องลงไลฟ์ค่ะ
รอเปียะเปียะหมดยังคะ พวกมาเม่นปัน พวกมาเม่นโดยบ่จริงใจ
กูสิปี
มึงเห็นว่ากูนั่งอยู่กับไผนี่มิสเตอร์บีน
มิสเตอร์บีน้อย
มึงเห็นว่ามึงให้เกียรติกูบ้าง บ่เป็นมึงติขึ้นไล่พวกกู
ไม่กล้าปัดเลยกลัวพี่เชนขอความช่วยเหลือ
บ่เป็นมึงติขึ้นไล่พวกกูมื้อนั้นนะ
ทุกคนตะกร้าลง2 ทุ่ม 53 นาทีนะคะ
นายน้อยจริงใจสุด เทื่อนาที่ขึ้นไล่เอิญพวกไอ้มันเรื่องของหลานแล้ว
ต้องเอานายน้อยมาแก้แล้วนะมาแก้ต่างแก้ตัวแล้วนะเราอะ
คันที่ขึ้นไล่กับลูกนะ
ตะกร้าใกล้จะลงแล้วนะครับรีบกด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 
ตะกร้าใกล้จะลงแล้วนะครับ
3 นาทีนะคะอีก3
ตะกร้าลงตอนไหนคะ
นาทีตะกร้าลง
อีก 3 นาทีตะกร้าลงแล้วนะ
2 ทุ่ม 53 นาทีตะกร้าจะลงแล้ว
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วมา
ทุกคนยังมีตะกร้าให้กดอยู่นะ
โอเคเตรียมตัวกด
ตะกร้ามีอยู่นะคะกดจิ้มที่ร้านค้าได้เลยตอนนี้ตะกร้ามีอยู่นะ
ไป บักนี่สแควตตูดกู
ไปไหน
เฮ้ย
ฤาษีองค์นี่สแควต
เฮ้ย
ฤาษีองค์นี่สแควตตูด
ตะกร้าเขาไม่ปรับตะกร้าให้ใช่ไหมหรือว่ายังไง
โอ
อ๋อขึ้นแล้วขึ้นแล้วไม่มันขึ้นอยู่แล้วมันก็ลงแล้วมันก็ขึ้นมันเป็นช่วง้มันต้องปรับตลอด
โอ มันจิ ปึ้งโอ้ เสือโคร่งบอกอ้าวห่วยมึงอย่ามาวางสิเด้อ
ทุกคนอีก3 นาทีตะกร้ ร้าลงนะคะ
กูเสกหนังคุ้ยเขาท้องเบิดดิ
แล้วก็อาจจะลงไลน์นะคะเพราะว่าน้องเหนื่อยแล้ว
บ่เหนื่อยดอก
อืม
กูสั่งได้เบิดละซุ่มใดเฮ็ดบ่ดีกับกูนั่นน่ะกูเว้าได้เบิดเลย
จริงเหรอ เหมือนปลากระป๋องสามแม่ครัวเลย
โอ้สามยังมึงยังมาสามแม่ขั้วอยู่บ่นมไล่ผาดก่อนปะเนี่ย
จริงไหมนี่ ทุกคนอีก2
เออ
นาทีตะกร้าจะไปแล้วนะคะ
โฮโฮโฮ
อีก2 นาทีตะกร้าจะไปแล้ว
โฮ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  มีผู้ใดอยากได้ของขวัญแน่
หลายปีแล้วเพิ่งมาอยู่ได้ไง
2 นาทีสุดท้ายตะกร้าลงครับพวกท่านจะไม่ได้ทานจากที่ไหนอีกเลยนอกจากไลน์นี้ มา นอกจากไลน์นี้ครับเท่านั้นสั่งได้ที่ไลน์นี้
สั่งแล้วโอนแล้วตะกร้ายกเลิกได้กี่วันได้เงินคืนคะเดี๋ยวสอบถามหลังบ้านให้นะคะสามารถทักไปที่หลังบ้านได้เลยนะคะทุกคน
จะยกเลิกบ่
ถูกยกเลิกกี่วันจะได้เงิน
โอ้ตัดเลือดตนแท้เอาถาเสียบรถครับพี่น้องครับกับผู้ใดถึงยกเลิกกับผู้ใดยกเลิกกับเสียบรถ
ทุกคนอย่า
ทันเฉยกดเลยครับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ 4,500 คนดูตอนนี้ 4,500 คนดูตอนนี้จิ้มไปที่ตะกร้าแล้วกดสั่งเลยพวกท่านจะไม่ได้ทานง่ายๆบอกได้แค่นี้ครับ พวกท่านจะไม่ได้ทานง่ายๆแล้ววันนี้นะครับมีโปรโมชั่น 7.7 ด้วยจาก TikTok ได้ราคาเท่าไหร่คอมเมนต์กันมาได้ราคาเท่าไหร่คอมเมนต์กันมาเลยคุกกี้เสือสมิงนี่ปลุกเสกโดยพระอาจารย์
ไลฟ์ชอบทำอยู่นะ
ปลุกเสกโดยสามฤาษี ปลุกเสกโดยสามฤาษีปลุกเสกโดยสามฤาษีวันนี้เข้ามาด้วยกันสามตน
เด็กด้วยเลือดดี นะ
มีทั้งคนทนในส่วนคนตนลามุงลาบามาแล้ว
มีคนชื่อชายและมีคนชื่อว่าสันส่วนตีนั้นเป็นฉันนั่นน่ะฉันมา
ทุกคนอีก1 นาทีตะกร้าลงนะอีก1 นาทีตะกร้าลง
วันนี้ฉันมาไลฟ์สด วันนี้ฉันมาไลฟ์สดด้วยการทำกฎให้มันถูกต้องจะทำคุกกี้ต้องลองให้ทุกท่านได้ลองชิมดู
อีก1 นาทีตะกร้าลงนะคะ
ไม่ใช่ ว่าฉันนะมาทำให้ท่านได้ดูวันนี้ฉันไปขายตูดอยู่ที่
กดนะฮะ
ต้องเวฟอีกเวฟ
ไก่คุกกี้กด
ขายคุกกี้
อีก
ของสุดท้าย
แล้วแต่ครับ 1 นาทีสุดท้ายกดที่ตะกร้ากดที่ตะกร้าสั่งเลยกดที่ตะกร้าสั่งเลย1
กดเลย
นาทีสุดท้ายกดที่ตะกร้าสั่งเลยกดที่ตะกร้าสั่งเลยกดที่ตะกร้าสั่งเลย เฮ้ยกดที่ตะกร้าสั่งเลย เฮ้ยกด
โอ้ยเนาะ
ไปประจำที่มึง
เออเป็นไร
ก่อน
โอ้ยเมื่อกี้มันไปกินอะไรมา
ปาด
ตะกร้าลงแล้วยัง
สุดยอดครับพี่น้อง
ตะกร้าลงแล้วค่ะ ตะกร้าลงแล้วค่ะ
ตะกร้าลงแล้ว
ตะกร้าลงแล้ว
อะไรคืออะไรไม่ทันอันนี้เม้นปั่นไหมเนี่ยถ้าเม้นปั่นเนี่ยเหนื่อยแล้วนะเนี่ยกูไม่ไหวแล้วนะ
พอแล้ว
ถ้าคอมเมนต์ว่าบ่ทันบ่ทันเนี่ยกูไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วเนาะ
นี่กูวินแล้วนะ
ป้าคนห้องกับเมย์เปลี่ยนอยู่ดิ ไปห้อง
เอาไม่ทันทำไมไม่ทันอ่ะเราเพิ่งเข้าใหม่แล้วเหรอไม่ขึ้นเลยนะคะพอแล้ว
พอแล้วครับขออภัยด้วยครับ
ไปลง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 มา
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ก็บอกตรงๆดีกันดี
เอา
เมื่อยไม่ไหวแล้ว
ไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย
ไปปั่นกันไปปั่นกัน ไปปั่นหำ